สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อุดรพารวยนะครับ วันนี้อุดรพารวยให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นตอนที่ 4 นะครับ <coughs> ตอนที่ 4 ก็คือนำ แนวทาง ตอนที่ 2 และตอนที่ 3 นะครับ มาชนกันนะครับ เอามาชนกันก็ได้เลข มงคลสำหรับไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ จะได้ตัวเลขตัวไหนก็ติดตามชมกันนะครับ เตรียมสมุดเตรียมปากกานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอุดรพารวยด้วยนะครับ ครับท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับ ทักทายกันเข้ามา ทักทายกันเข้ามานะครับ เป็นยังไง โครงการ คนละครึ่งเฟส3ครับไปลงทะเบียนหรือยังนะครับ คนละครึ่งเฟส3นะครับ อย่าลืมลงทะเบียนนะครับ อย่าลืมลงทะเบียน เตรียมรับเงินวันที่ 1 กรกฎานะครับ ใครที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็เข้าไปลงทะเบียนใน www คนละครึ่ง .com นะครับคนละครึ่ง .com นะครับ ก็จะได้รับเงินงวดที่ 1 1,500 บาทนะครับ เพื่อใช้จ่ายในระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนนะครับ แล้วก็อีก 1,500 บาทงวดที่ 2 เดือนตุลาถึงเดือนธันวานะครับ รวมแล้วก็เป็น 3,000 บาทนะครับที่รัฐบาล ให้เงินของเรามาใช้จ่ายนะครับ สิ้นสุดโครงการก็ 31 ธันวานะครับ ใช้จ่ายได้วันละไม่เกิน 150 บาท ผู้ใช้สิทธิ์150 บาท รัฐช่วยอีก 150 บาทนะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกไหมครับที่บ้าน ใครพร้อมแล้วก็พิมพ์เลข 9 มานะครับ ใครที่เตรียมสมุดเตรียมปากกา พร้อมแล้วพิมพ์เลข 9 มาครับ พิมพ์เลข 9 มาครับ เพื่อจะได้ ไปดูแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ ซึ่งเป็นตอนที่ 4 นะครับ ตอนที่ 4 ก็ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ ก็มาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับตอนที่ 4 นะครับ ตอนที่ 4 ครับสวัสดีครับคุณเสาวนีคุณเสาวนีครับ FC ของเรานะครับมาแล้วนะครับ ทักทายกันเข้ามาแล้วนะครับ คุณเยาวรักษ์ครับสวัสดีนะครับ ช่วงนี้ก็มีฝนตกนะครับ ที่จังหวัดอุดรมีฝนตกนะครับ ก็อย่าลืม ระมัดระวังรักษาสุขภาพด้วยนะครับระมัดรักษาสุขภาพนะครับ ครับก็มาดูกันนะครับ ในตอนที่ 4 นะครับ ตอนที่ 4 แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล วันที่ 16 มิถุนายนนะครับ 16 มิถุนายน ก็เอา ตอนที่ 2 กับตอนที่ 3 นะครับมาชนกันนะครับมาชนกัน ครับมาชนกันก็ได้ ตัวเลขนะครับดังนี้นะครับได้ตัวเลขดังนี้นะครับ ได้ 46 นะครับ 46 ชนกันได้อันดับ 1 คือ 46 03 67 15 นะครับ 56 81 25 ครับ 82 91 78 79 05 35 68ครับ ได้ 14 ชุดตัวเลขครับ ได้ 14 ชุดตัวเลขนะครับ 14 ชุดตัวเลข หลังจากเอาตอนที่ 2 กับตอนที่ 3 นะครับ มาชนกันนะครับ ได้ตัวเลข 14 ชุดตัวเลขครับ 14 ชุดตัวเลข 14 ชุดตัวเลขนะครับ ก็ชุด 3 ตัวนะครับ ชุดหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็จะได้เป็น 2 4 6 ครับ 2 4 6 2 0 3 4 6 7 2 1 5 3 5 6 2 8 1 4 2 5 0 8 2 3 9 1 2 7 8 4 7 9 305 835 268ครับนี่คือ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลของอุดรพารวยนะครับรวบรวมจาก ข้อมูลการออก30ปีย้อนหลังนะครับเอามาชนกัน นะครับมาชนกันตอนที่2กับตอนที่3ได้ตอนที่4นะครับตอนที่4วันนี้นะครับได้14ชุดพารวยนะครับได้14ชุดนะครับ14ชุดนะครับ ครับวันนี้ได้14ชุดพารวยนะครับ แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแนวทางในการที่ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ วันนี้ให้ เป็นตอนที่4นะครับเป็นแนวทาง14ชุดพารวยนะครับ14ชุดพารวยนะครับ ก็ ขอให้สมาชิกเราโชคดีนะครับสมาชิกเราโชคดีเพราะว่า วันที่16มิถุนายนนี้เป็นวันพุธนะครับวันพุธ สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ออกวันพุธนะครับ วันพุธ ก็ ยังไงก็ ชื่นชอบตัวไหนก็นำไปลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเพื่อลุ้นรางวัล ที่1ถึงรางวัลที่5นะครับเลขท้าย2ตัวเลขท้าย3ตัวเลขหน้า3ตัวนะครับ เพื่อถูกรางวัลใหญ่นะครับขอให้สมาชิกเราโชคดีนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่อุดรพารวยมาให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอให้สมาชิกเราโชคดีนะครับโชคดี ร่ำรวยกันนะครับ อย่าลืมไป ลงทะเบียน www.konlakhrueng.com นะครับ คนละครึ่งเฟส3นะครับของรัฐบาลงวดนี้ สมาชิกของเราใครที่ลงทะเบียน แล้วนะครับก็รอรับเงิน 3,000 บาท ที่รัฐบาลจะแจกให้ ไปใช้จ่ายนะครับไปใช้จ่ายโดยแบ่งการ จ่ายเป็น2งวดนะครับงวดละ 1,500 บาทนะครับงวดละ 1,500 บาทนะครับ ยังไงก็ ขอให้ สมาชิกเราโชคดีนะครับ วันนี้ก็ให้เป็นตอนที่ 4 นะครับ ตอนที่ 4 แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ซึ่งจะออกวันพุธที่ 16 นะครับ วันพุธที่ 16 ขึ้น 7 ค่ำเดือน 8 นะครับ ขึ้น 7 ค่ำนะครับ งวดนี้ออก ขึ้น 7 ค่ำ เดือน 8 นะครับ ครับ ขอให้สมาชิกเราโชคดีนะครับ ก็คงจะให้แนวทางตอนที่ 4 นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ วันนี้นะครับ ขอให้สมาชิกเราโชคดี พบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุดรพารวยด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้โชคดีถูกรางวัลใหญ่กันทุกๆ คนนะครับ พบกันใหม่นะครับในตอนต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีครับ